สวัสดีครับท่านสมาชิกครับ ท่านสมาชิกพี่น้อง เชลซีทุกท่านนะครับพบกับผม Jack Siberia นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกมควันหลง เมื่อคืนนะครับเกม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบ แบ่งกลุ่มนะครับนัดที่2ของเชลซีนะครับ ก็บุกไปเยือน FC คราโนดานะครับที่รัสเซีย ก็หลายท่านคงทราบสกอร์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเชลซีนะครับ สามารถบุกไปเก็บ3แต้มได้นะครับและก็ยิงไปถึง4ประตูด้วยกันนะครับสามารถที่จะบุกไปเอาชนะคราโนดาที่ถึงรัสเซียเลยนะฮะโดยสกอร์4-0นะครับก็ดาหน้ายิงกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น คาฮิมซีเยกนะครับทิโมแวกเนอร์หรือว่าคริสเตียนพูลิซิชนะครับรวมไปถึงทางด้านคารัมฮอสซัมโอดอยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ทีละช็อตกันแล้วกันนะครับว่าประตู และก็รูปเกมเป็นแบบไหนนะครับวันนี้มีหลายประเด็นที่อยากจะพูดเยอะมากเลยนะแล้วก็ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆเชลซีสิงห์บลูทุกท่านด้วยนะครับก็เราก็สามารถเก็บเพิ่มอีก3แต้มนะฮะทำให้ตอนนี้แข่ง2นัดมี4คะแนนนะครับ ก็ เมื่อคืนก็เซบีย่าก็เป็นอีกทีมที่สามารถเก็บ3แต้มได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเชลซีประตูได้เสียดีกว่าตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูง ในกลุ่ม E นะฮะ ก็11ตัวแรกครับวันนี้ แฟรงค์ลัมพาร์ดนะฮะยังคงใช้ อาริเอนะฮะเอดูอาร์เมนดี้นะฮะจุด <laughs> ผมจะลืมนามสกุลเมนดี้ตลอดเลยเมื่อคืนเมนดี้ก็ ลงเป็นตัวจริงอีกนัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันทีหลังแล้วกัน11ตัวแรกของเชลซีครับเมื่อคืนก็ เมนดี้เป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาเป็นเซซ่าอัสปิอิควายตานะครับแบ็คซ้ายเป็นเบนชีเวล คู่เซนเตอร์เป็นเคิร์ซูมากับรูริเกอร์นะครับเนื่องจากเทียโกซิวา ได้ลง นะครับ จากเกมปารีสไปแล้วนะทำให้ไม่สามารถที่จะลงในเกมนี้ได้นะครับก็ หลังจาก แล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะทางด้านเทียโกซิวาผมไม่แน่ใจว่าเขาลงเตะกับ ปารีสหรือยังฮะก่อนที่จะย้ายมาแต่เมื่อคืน เห็นเป็นแค่เพียงตัวสำรองนะครับหรือว่าจะมีอาการบาดเจ็บ ก็ไม่แน่ใจนะฮะ เพราะว่าตามกฎแล้วถ้าทิโกซิวาเล่นแชมเปี้ยนลีกให้กับปารีสแล้วนะฮะจะไม่สามารถเล่นกับเชลซีได้นะครับนี่คือกฎยูฟ่า ก็ เดี๋ยวไล่11ตัวแรกใหม่ละกันนะฮะเมื่อคืนผมเบลอๆไปนิดนึง ผู้รักษาประตูนะครับเป็นเมนดี้นะฮะแบ็คขวาเป็นเซซ่าอัสปิโกยตาแบ็คซ้ายเป็นเบนชีเวล แดนกลางคู่เซนเตอร์เป็นเคอร์ซูมากับรูดิเกอร์นะครับแดนกลางแนวรับประกอบไปด้วยมาดิโอโควาเซตจอร์จินโยนะครับสามประสานแนวรุกได้แก่คารามฮัสซันโอดอยนะครับคาฮิมซีเยกและก็คลายฮาวเวิร์ดหน้าเป้าเป็นทิโมแวกเนอร์นะครับ ก็เริ่มเกมมาตั้งแต่ต้นเลยนะฮะเชลซีก็เป็นฝ่ายที่จะครองเกมแล้วก็ บุกเข้าใส่นะฮะก็มาได้จุดโทษเร็วเลยนะฮะตั้งแต่นาทีที่ 13 นะครับจากการถูกทำฟาวล์นะครับทีโมแวกเนอร์เดิน เตะจากด้านหลังนะฮะก็ผู้ตัดสิน เป่าเป็นจุดโทษให้กับเชลซีนะครับ ก็แน่นอนครับจอร์จินโญ่เป็นผู้รับหน้าที่สังหารก็ ยิง ไปชนเสานะครับแล้วก็ บอลกระเด้งไปตามผู้รักษาประตูอีกทีนึงนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ซ้ำไม่ทันนะฮะทำให้การยิงจอร์จินโญ่ครั้งนี้นะครับไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็ยังเสมอกันอยู่ที่0-0 ใครที่ดูลูกยิงของจอร์จินโญ่จะ รู้สึกว่า เขาก็ยิงดีนะครับแต่ว่าบอลหักข้อมากไปหน่อยไปชนเสานะฮะก็ทำให้เชลซี ยังเสมอกับคราโนดาไปอยู่ที่0-0นะครับแล้วก็รูปเกมก็บุกเมื่อคืนก็คราโนดาก็เปิด หน้า แรกเหมือนกันนะครับเกมรุกก็มีโอกาสที่จะเจาะประตู นะครับ พี่จุนมีโอกาสที่จะเจาะเกมรับของเชลซีแล้วก็สามารถที่ยิงตรงกรอบนะครับ ก็ยังทำอะไรกันไม่ได้จนกระทั่งนาทีที่36นะครับเชลซีก็มาได้ประตูขึ้นนำนะครับ จากการประสานงาน ของคายฮาวเวิร์ดนะครับไหลบอลให้กับคารัมฮัสซันโอเดอร์ก่อนที่จะแต่งล็อกเข้าขวาหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงนะครับ เข้าไปเลยนะครับ1ทำให้เชลซีออกนำในนาทีที่36นะครับ1-0จากลูกยิงของฮัสซันโอเดอร์นะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ เชลซีก็บุกไปนำคานาดานะครับครึ่งแรกนำ1-0ครึ่งหลังก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ แฟรงค์ ลำพาร์ดเองก็ส่งคริสเตียนพูลิซิชลงมานะครับในนาทีที่70แล้วก็ทางด้าน เอ็นโกโรกองเต้นะครับรวมไปถึงแทมมี่อับราฮัมด้วยครึ่งหลังนี่เปลี่ยนกันเยอะมากนะฮะผมเพิ่งรู้ว่ากฎหมายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ใช้ การเปลี่ยนคนถึง5คนนะฮะสามารถเปลี่ยนได้สามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองได้ถึง5คนด้วยกันนะครับเมื่อคืนลำพาร์ดก็เปลี่ยนกันแบบ สะบั้นเลยนะฮะสนุกสนุกเปลี่ยนเลยนะฮะ ก็หลังจากที่คริสเตียนพูลิซิชกับเอ็นโกโลกองเต้ลงมาในนาทีที่71นะครับก็เชลซีก็สามารถที่จะ บุกบอลนะครับแล้วก็ ทำเกมรุกเข้าใส่คานาดานะฮะแล้วก็มาได้ประตูเพิ่มประตูที่2นะครับ จาก การยิงของคริสเตียนพูลิซิช ก่อนที่บอลจะไปโดนมือของผู้เล่น แนวรับแคนาดานะครับทำให้เชลซีได้จุดโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ไม่มีจอร์จินโญ่ในสนามนะครับลัมพาร์ดก็ให้ทีโมแวกเนอร์เป็นคนสังหารนะครับแล้วก็ ใครที่ดูรูปเกมเมื่อคืนบอกว่ายิงเท้ามันเท้ามากนะฮะไม่พลาดครับทำให้ทีโมแวกเนอร์ ยิงประตูให้กับเชลซีอีกแล้วนะฮะเป็นประตูที่2นะครับเชลซีก็บุกนำคานาดา2-0ในนาทีที่75นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เล่นไปประมาณสักพักหนึ่งนะครับอีก5นาทีต่อมาก็มาได้ประตูที่3นะครับ จาก การบุกตะลุยเดี่ยวของทิโมแวกเนอร์นะครับแล้วก็จ่ายตัดเข้ามาให้กับคาฮิมซีเยกนะครับซีเยกก็แต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้าย บอลเสียบเสาเลยนะครับเชลซีออกนำ3-0นะครับแล้วก็ช่วงท้ายเกม เชลซีก็ยังเป็นฝ่ายครองบอลอยู่ นะครับถึงแม้ว่า โอกาสการครองบอลของคานาดาจะมีผลนะครับแต่ว่า ก็ยังยิงบอลไม่ผ่านของ เมนดี้นะครับ ก็เชลซีก็มาได้ประตูเพิ่มอีก1ประตูนะครับท้ายเกมเกือบจะท้ายเกมเลยนะครับทามี่อับราฮัม เลี้ยงบอลมาริมเส้นทางด้านขวาก่อนที่จะตบเข้ามาให้กับคริสเตียนพูลิซิชนะครับยิงเข้าไป ลอดขาประตูเข้าไปเลยนะครับเชลซีก็ออกนำคราโนดาไป4-0ในนาทีที่90เกือบจะทดเวลาเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลานะครับ ทำให้เชลซี สามารถบุกไปเก็บ3แต้มจากคาโนดาที่รัสเซียนะครับ3-0นะครับจากลูกยิงของคารามฮัสซันโอดอยนาทีที่36นะครับแล้วก็ทิโมแวกเนอร์นาทีที่75คาฮิมซีเยก นาทีที่79แล้วก็คริสเตียนพูลิซิชนาทีที่90นะครับเชลซีก็เก็บ3แต้มนะครับ แข่ง2นัดชนะ1เสมอ1ก็มี4คะแนนนะครับผลต่าง ได้เสียก็บวก4นะครับเซบีย่าก็เมื่อคืนก็สามารถที่เอาชนะสเตอัวบูคาเรสต์เช่นเดียวกันนะครับ1-0ก็ทำให้มี4คะแนนเช่นเดียวกับเชลซีแต่ว่า ประตูได้เสียนะครับเชลซีเราดีกว่าก็ทำเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับ ก็เมื่อคืนนะครับมีหลายจังหวะที่ น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะ จังหวะของ การเซฟยอดเยี่ยมของเมนดี้เป็นอีกนัดหนึ่งนะครับที่เมนดี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมมากผมนี่ชื่นชอบจริงๆนะฮะแบบต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะฮะสุดยอด แบบว่า ไงดีอะ เมื่อคืนถ้าใครได้ดูเมนดี้จะยืนตำแหน่งดีมากนะฮะรวมไปถึงนัดก่อนที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้กองหลังเองนะฮะ ทำให้กองหลังมั่นใจมากตอนนี้สำหรับ แนวรับนะครับถ้า กิริยาผู้รักษาประตูเป็นแบบแมนดี้แบบนี้นะยืนครองตำแหน่งครอสบอลงานครอสบอลการตัดบอลทุกอย่างนะหรือแม้กระทั่งลูกที่จะกระโดดบินไปปาดบอลเนี่ยแมนดี้ทำได้ดีหลายนัดมาก เมื่อคืนก็เป็นอีกนัดหนึ่งนะครับที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสุดยอดเลยสุดยอดจริงๆแล้วก็ ประเด็นต่อมานะครับก็คืออาการบาดเจ็บของคาฮิมซีเยก นะครับเมื่อคืนแลมพาร์ดตัดสินใจที่จะใช้เป็น11ตัวแรกเลยนะฮะเท้าซ้ายของเขาเมื่อคืนถ้าใครได้ดูนะฮะมีประโยชน์ต่อเชลซีมากนะครับรูปเกมเมื่อคืนนะฮะเลี้ยง เล่นทางด้านขวาแล้วก็เลี้ยงตัดมาทางด้านซ้ายนะครับเท้าซ้ายนี่เปิดทั้งเปิดทั้งยิงเลยเมื่อวานเนี่ย ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะฮะ ก็เริ่มมีมิติให้กับเชลซีมากขึ้นนะครับสำหรับคาฮิมซีเยกหลังจากที่บาดเจ็บไปนานนะครับ ส่วน การเติมของวิงแบ็กนะครับวันนี้ผม เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากทั้งเซซ่าเอสปิกอยต้าและก็เบนชีเวลนะครับตอนนี้เชลซีเริ่มที่จะลงตัว เกี่ยวกับเกมรับและก็เกมรุกมากขึ้นนะครับ หลายคนที่ดูเกมเมื่อคืนจะรู้เลยว่าระบบทีมของเรานะฮะมีตัวเลือกเยอะมากนะฮะแม้กระทั่งที่ตัวสำรองนะฮะลงมาอย่างคริสเตียนพูลิซิชแทมมี่อับราฮัมนะครับ สำรองเรา สำหรับ ผู้เล่นสำรองเราเรียกได้ว่าสามารถที่จะทดแทนตัวจริงได้ตลอดเลยนะไม่ว่าใครที่จะลงไปเป็น 11 ตัวแรก สามารถที่จะเล่นเกมทดแทนกันได้ตลอด อันนี้คือข้อได้เปรียบ แล้วก็เป็นข้อที่ดีของเชลซีนะครับเริ่มจะกลับมาเหมือนปี 2004 ถึง 2005 แล้ว ถ้าใครได้ดูยุคนั้นนะฮะ สำรองตัวหลักก็จะเป็นหน้าเป้าอย่างด็อกบาร์อย่างเงี้ยนะฮะ แดนกลางเป็น แฟรงค์ลัมพาร์ดคู่กับ โค้ชมาเกเลเล่นะฮะตอนนั้นก็จะมีหน้าเป้าสำรองมีไอเดอร์กูจันเซนนะครับมี เบเบนดัฟนะครับที่ standby ไว้รวมไปถึง กูตีด้วยนะฮะแล้วก็แดนกลางอย่าง ยุคนั้นก็จะมีทางด้านแฟรงค์ลัมพาร์ดยืนคู่กับโค้ชมาเกเลเล่นะฮะ แล้วก็สำรองอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะผม อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมนึกชื่อไม่ออกแต่ว่า ข้อดีของเชลซีก็คือตอนเนี้ยนะฮะระบบทีมเราดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะฮะตอนนี้ทิโมแวกเนอร์ก็ กำลังเริ่มผลิตผลนะฮะเขากำลังจะโชว์ เขาเรียกว่าเริ่มจะโชว์ผลงานที่ น่าจะเป็นสกอร์นะฮะเริ่มจะแสดงเห็นแล้วว่าฝีเท้าของเขา สมค่าตัวจริงๆนะครับสมแล้วที่ เป็นรองดาวซัลโวของบุนเดสลีกาฤดูกาลที่แล้วนะฮะ ก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนใช้การกดการมีตัวถึง5คนด้วยกันนะฮะอาจจะมีผลพวงมาจาก โควิด 2019 เมื่อปลายฤดูกาลนะฮะซึ่ง ทำให้นักเตะเองนะฮะจะได้มีเขาเรียกว่า โอกาสพัก นะฮะและก็มีตัวเลือกในการ เล่นเกมมากขึ้น นะครับน่าจะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด 2019 ด้วยนะครับ ก็ อะไรอีกอะ น่าจะหมดแค่นี้นะฮะ <laughs> ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าก็เอารวมๆแค่นี้ก็แล้วกันนะครับก็สรุปเลยแล้วกันนะฮะเชลซีก็สามารถที่จะบุกไปเก็บ3แต้มจากคานาดานะฮะด้วยสกอร์4-0นะครับก็แน่นอนครับทำให้เชลซีเรามีความมั่นใจมากในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดถัดไปนะครับเราก็จะไปเจอ กับ สเตอัว นะฮะ ผิดจุด แล้วต่อไปเชลซีนะครับเราจะบุกไปเยือนเบิร์นลีย์นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกนะฮะ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันต่อไปนะครับ วันนี้ก็บทสรุปนะฮะเกมเชลซีบุกไปชนะคราโนดา4-0นะครับก็มีเพียงเท่านี้ผม Jack Siberia นะครับก็นำรีวิว ควันหลงเกมนี้มาฝากกันนะฮะก็ โดยเฉพาะเกมรุกนะครับผมบอกว่าชื่นชอบมากชื่นชอบจริงๆนะครับ ใครที่ดูบอลเมื่อคืนใครที่ดูเกมเมื่อคืนนะครับใครที่ไม่ได้ดูต้องบอกว่าพลาดมากนะฮะเดี๋ยวท่านไปดูคลิปย้อนหลังเองก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ได้ดูเมื่อคืนต้องบอกว่า มันสุขใจฮะแบบ ผมบอกว่า เนี่ยคือเชลซีของจริงเลยนะเกมรุกต้องแบบนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวจะยาวนะฮะเดี๋ยวไว้ไปโฟกัสเกมหน้ากันแล้วกันนะครับ ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเชลซีก็สามารถเก็บ3แต้มได้นะครับตอนนี้ก็มี4คะแนนนะครับเป็นจ่าฝูงของตารางกลุ่ม E นะครับ ก็แข่ง2นัดมี4คะแนนนะครับชนะ1แล้วก็เสมอ1นะครับเมื่อคืนก็ เดี๋ยวไล่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ คาร์ลฮัสซันโอดอยนะครับยิงนาทีที่36นะครับแล้วก็ทิโมแวกเนอร์นาทีที่75คาฮิมซียักนาทีที่79แล้วก็คริสเตียนพูลิสนาทีที่90นะครับก็เชลซีบุกไปชนะคาโนดา4-0ด้วยกันนะครับ ก็ควันหลงเกม นี้นะครับก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เกมหน้าเรามาคุยกันใหม่ดีกว่าวันนี้ผม Jack Siberia ลาท่านสมาชิกและก็พี่น้องเชลซีไปก่อนขอให้พี่น้องเชลซีมีความสุขทุกท่านก็แล้วกันนะครับกับผลฟุตบอล เมื่อคืน แล้วก็ช่วงนี้ขอฝากอีกนิดนึงก็แล้วกันนะครับเป็นช่วงที่บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะครับใครที่จะไปไหนก็พกร่มติดรถไปด้วยกันแล้วกันนะครับก็เป็นห่วงพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะฮะช่วงนี้ก็พายุเข้าบ่อยเหลือเกินนะฮะไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้าง ครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครั้งหน้ากันแล้วกันนะครับพี่น้องเชลซีทุกท่านแล้วก็ท่านสมาชิกวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่กับ Jack Siberia การคุยภาษาบอลแบบบ้านๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ